สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสักครู่ทุกคนสบายดีได้ไหมลูก
ไปพี่น้อง
มาทำอะไร ซื้อหมูปิ้งค่ะ เพิ่นได้หลังคาใหม่แล้วก็ซ่อมแปลงใหม่เนาะ หมูสองไม้พอ
ไม่
นะ ข้าวเหนียวสองหมูสอง
ไม่เออ
ข้าวเหนียวกี่ห่อ
ข้าวเหนียวสองแล้วก็หมู สี่
หมูเท่าไหร่นะ
หมูสี่ ข้าวเหนียวสองหมูสี่
ลูกค้านางกำลังมาพี่น้องเอ้ย หลังคานางก็ได้ใหม่แล้วนะ ลุงก็ได้เสื้องามนะเจ๊ กาเซเว่นอีกต่างหาก
โอ้ยคอยกินกันย่อยกันเด้
อ๋อ
เอาหมูปิ้ง สี่ไม้ ข้าวหมู
สองแถวสิบ่กินก้นค่ะบ่วะ
เอาหมูปิ้ง
ก็นึงไงหยิบมา น้องน้ำสองแกมสอง
ไม่ไปโรงเรียนทั้งคู่ใช่ไหม ไม่ได้ไปโรงเรียนทั้งหมดใช่ไหม
ไป มื้อนี้เว้นน้องเทนได้ทำความสะอาดบ่ เดี๋ยวค่อยอันนี้ใหม่ก่อน น้องเทนหันหน้ามาดิ เทนครับ หลังคาใหม่พี่น้องจ๋า โอเค
ใครเอาอะไรบ้าง เอาแค่คนละนิดละน้อย เอาทำไมแค่นั้นอ่ะ เอาคนละสองไม้เนี่ยนะ เขาเอานะ
เรียกไอ้น้ำกับแกมเด้มบ่กินบ่หลาย ประเทศน้ำกี่ไม้ล่ะ
เอาอะไร
สาม เทนคนเดียวสองพอบ่
ไม่เอาสี่
ข้าวเหนียวน้องน้ำกับน้องแก้มคนละห่อ
อันนี้เอาสามมาลูก
เปิ้นเอาสาม
อันนี้คนนี้เอาสอง
อิ่มไหม มาจากโรงเรียนเมื่อวานข้าวสองจานนมสองกล่อง
หัวน้อง
ผู้สี่กล่องเจ้
หิวแล้ว หิวแรง
พูดโพ อีแคทมากินเลี้ยงมาไว้เด้อข่อยว่าซะ
หิวแรง
สองห่อนะพอไหมล่ะ
20 40 50 บาท พอไหมข้าวเหนียว อันนี้50นะคะ
เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยต้มยังไง
ต้มเนื้อวัวเฮ้ยกับผัดเผ็ดใส่หมูจะเบิ่งแน่เนื้องัวของ เนื้อยังดีเดี๋ยวก็เปิดให้เบิ่ง เอาลูกเอา ตักขึ้นมาดู
ต้มแซ่บเนื้อวัวพี่น้องเอ้ย กูมือเนี่ยเพิ่นขายทงเท่านั้นแหละค่ะ
50เฮ้ย
ยัง50อยู่
เอาไหนคะ ข้าวเหนียวสองค่ะ
ขายตั้งแต่2 ปีที่แล้ว50 บาทนะ
แต่ยังหาที่บาทที่เก่า
อืม
50 30 บาท
พอไหมล่ะข้าวเหนียว สองห่อพอไหม เอาอีกเอาอีกแบบ เอาแม่หมูกับข้าวน่ะ เอาหมูอีกไหม เอาหมูอีกสองแล้วก็ข้าวเหนียวสอง ต้มเปื่อยเนื้องัวนางตั้งแต่สมัยเขาอยู่2 ปีที่แล้วยัง50 บาทอยู่
เอามาถมหน่อยได้ถมบนหมดใจมาก
ทงบักเอฟเลย
ถมกับบางไงนะพี่น้องเอ้ย มากินห้านนี่ฮันพอได้กิน
สงสารลูกค้านางนะ
อ๋อ ทานลูกค้าเลย
อีหลีแหละ ไปได้น้ำพริกเจ้าเงียบบ่
ไป ฮะ
น้ำพริก
คอยสิ
เป็นจังได
ว่าจะนี่เฮ็ด เมื่อย
เดี๋ยวออเดอร์มาอีกใช่ไหม
รออเดอร์อยู่
ค่ะ
เจ้าหาลูกค้าให้คอยได้เด้อ
ค่ะ
หาลูกค้าให้คอยได้คอยจะได้ส่งเขา
อันนี้ก็เพิ่นตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะข้างๆนี่ เรียบร้อยแล้วจ้ะท่านผู้ชมจ้ะ <coughs> ได้เสาใหม่อย่างคักน้อยมานี่เจ้
จ้า
กระท่อมเจ้านี่
เออกระท่อมคอยงามไปเด้อพี่น้องเด้อพี่ทั้งหลาย กระท่อมเจสานงามไปไร
เรียบร้อยแล้วจ้า <laughs>
ยังขาดสังกะสียังมันมีสังกะสีตัวนี้
สัก <laughs>
ได้แต่สังกะสีไอ้เนี่ยมองเห็นดาวเราสังกะสีเนี่ยนะ
สังกะสีบนย่างของย่างมันบ่
บอกเป็นหาง
สังกะสีบนย่างของเด้
เออยังมันมีงบตัวนี้
พาไปก่อนมันส้มดาวก่อน
เออต้มดาวไปก่อนงบก็มี
สมัยก่อนฝนตกมาโอ้ยหอบสนั่นพันพื้น เรียบร้อยเนาะข้างนั้นห่านเธอก็ เพิ่นมาจากโรงเรียนตอนแรกน่ะมากับลูกหลานยายล่มเว้ย
ไป
นางงามน่ะ
พอไปเอาเฮ้ย
มันแล้วมันคือย่างนำกันกับหลานยายล่มหวะ
เจ้ามากันนี่
ต้มเปื่อยเนื้อวัว
เจ้ามาเจ้ามาอะไรแต่เขามานั่งแน่
เมื่อวานนะว่า เมื่อวานน้องน้ำมันบ่ได้ไปเด้
เออ
ต้มเปื่อยเนื้อวัวพี่น้องก็
เจ้ามาอะไรเจ้ามานั่งแน่มาแล้ว
ทงละ50 บาท พอกินเลย ลูกค้านางก็มาเรื่อยๆเนาะ แป๊บนึงแล้วก็กลับ ไก่สิ้นแล้วมื้อนี้บ่มีปลาทอดนะเจ้
นะ
มีแต่ไก่เส้นเนาะ
เออ
ผู้ใดแวะก็อย่ามาลืมอุดหนุนนางเด้อขี่ผ่านเนาะ
ว่าข่อยบ่ได้นอนจ้าข่อยเมื่อยเมื่อยตอนนี้มาค้ามก็เอาข่อยบ่อยู่กับเฟซก็เอาข่อยบ่อยู่นี่
อืม
โอ้ยง่วงนอนตอนนี้สภาพหนาข่อยตาข่อยเบิ่งบ่ได้แล้วตอนนี้
เรียนผัวยายแล้ว
ลุงจะบอกว่าเดี๋ยวขอเขานอนแป๊บหนึ่ง
ก้นกอก
สว่างกึก
<laughs> ลุงนะ
ข่อยจะสิข้านไปเอิด ข่อยเขานอนไปข่อยเฮ็ดผู้เดียวเนาะก็
ทานนางเรียบใหม่เรียบร้อย
ทั้งบักคามทั้งยังกระทึกอยู่ล่ะ
ไม่ยุค่าอย่างแปรเลยบ่มีคำว่า
เออนี่เด้
ย่านลมบัด
เขามาซอยเฮ็ดหมู่บ้านนี่กระทึกอยู่วะ
อย่าหยอกกัน
ไม่เป็นไรหรอก พี่ทุกคนอะ
รถพ่วงมาได้พี่น้องไว้จอดเสือข้างทางกันนะ ไม่เลือดนะลูกค้านางกันนะ ไม่หมูปิ้งก็ไม่ละ5 บาท น้ำพริกก็กระปุกละ20 ลูกค้าเจ้าว่ากระปุกน้อยได้ไหมว่าสันสิส่งได้นะโน้ยเนาะ หมายถึงว่านะกระปุกน้อยนะ กันประมาณครึ่งโลนะโอเคอยู่พี่น้องแต่กันแบบว่า ส่งได้กระปุกสองกระปุกจักสิส่งได้ไหนเนาะ โอ้รถเก่ง หมูปิ้งครับ
อะไรนะว่าอะไรนะ
ลูกค้าเจ้าว่า อยากสั่งกระปุกน้อยได้ไหมข่อยว่าจักสิเห็นได้เนาะ
กระปุกขนาดไหน
นี่น้อยนั่นนี่แหม
อ๋อ
กันว่าเครื่องโลนี่เพราะว่าอันบ่
เออ
ได้จะไอเอาต้มเปื่อยมากิน
เอาหน่อยแท้คือพ่อแขวมันบอก
เจ๊ เดี๋ยวตักอันนี้ข่อยทงหนึ่งใส่เผ็ดๆหน่อยหนึ่งเด้อ ไม่พอเพ่นกิน ซอยนางอุดหนุนพี่น้องเอ้ยซอยกันไปซอยกันมาอะไรที่นั่นแหละ เฮ้ยพาตักกับลูกน้องแกมาเลย ลูกน้องแกบ้าน <laughs> ตอนตักต้มเปื่อยข่อยทงหนึ่ง เอาไปเผ็ดเนี่ย
เอาคนไม่ได้กินเลย เอา
พี่น้องจำเฮานี้ก็เสยลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุขคนละขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อเจ้เด้อมื้อนี้
เออสาธุ
ถูกรางวัลที่หนึ่งกันเด้อ
อะไรทุกของทุกคน FC ทุกคนให้ถูกรางวัลที่หนึ่งน้ำรวยน้ำรวย
จ้า FC ทุกคนแหละ จ้าจะได้มาอุดหนุนเจซายอีกเนาะ
จะได้มาอุดหนุนน้ำพริกเจสาเด้อ
จ้า พอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสบายดีเฮงๆรวยๆปังๆไปแล้ว
อ่า